นี่ โอ้ เป็นไวซะเนาะ บ่แม่นยามเลย กำลังอ่อนๆ อยู่เลย อันนี้แหละแซ่บที่สุดเลย นี่
ใส่ไว้ ใส่ไว้ ใส่ไว้
สบายดี สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI. <laughs> ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้แด่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของเฮาเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอด 60,000 แล้ว ขอให้กดให้มันฮอดให้แด่ทุกคน <laughs> มื้อนี้คือเฮามาสวนเนาะ มาบ้านสวนคือเก่าเนาะทุกคน เพราะว่าเฮามาถางหญ้าแล้วก็มาขนฟืนเพื่อแบบผิงไฟหน้าหนาวกัน เพราะว่าช่วงนี้คือฤดูหนาวเนาะ เฮาก็เลยขนฟืนไว้เนาะทุกคน แล้วก็ในเวลาเฮาขนฟืนแล้วหมดแล้ว ตอนนี้คือแล้วหมดแล้วแหละ เพราะบ่ได้ขนหลาย ขนหน่อยนึงเนาะ และตอนนี้คือเฮายังบ่ได้กินข้าวเทื่อเนาะทุกคน เฮาก็เลยมาซอกผัก มาซอกเยื่อกินอยู่ในสวนของเฮานี่เองเนาะ คือให้น้องชายกำลังเจ้าข้าวไว้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้คือบ่ได้นึ่งข้าวเด้อ เจ้าข้าวกินอยู่ในสวนเลย เพราะว่าบ่ได้ห่อข้าวมานำ แล้วก็คือเฮาสิมาเก็บผัก แล้วก็หมากเผ็ดอีหยังไปกิน แล้วก็สิไปตำแจ่ว จ้ำผักต่างๆ นานาที่เฮาเก็บ นึ่งแล้วก็เฮ็ดกินเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังแด่เนาะ คอยติดตามไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้คือเฮามาเก็บเผ็ด แล้วก็มาเก็บหมากแข้ง หรือว่ามะเขือพวงนั่นเองเนาะ แล้วก็สิเก็บใบ เขาเอิ้นว่าใบอิหยังวะ มะเดื่อหว้า แล้วก็หมากมันเนาะ แล้วก็สิเก็บไปนึ่ง แล้วก็จ้ำแจ่วกินกันเนาะทุกคน กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อยู่สวนของเฮานั่นเองเนาะทุกคน ตอนนี้คือประมาณ 2 โมงแลงแล้ว 2 โมงแลง อุ้ยทุกคน พอดีว่าสิเก็บอันหมากเผ็ดอันนี้นะ นี่เพราะว่าคือหมากเผ็ดใกล้สิหมดแล้วเนาะทุกคน หมากเผ็ดดิบใกล้สิหมดแล้วเด้อ บ่ได้กินแล้ว <laughs> ยังเหลือแต่น้อยเดียว แต่ว่าต้นนี้คืออยู่บ่อนตึบๆ หั้นนะ ก็เลยบ่ค่อยได้เห็นเนาะ แล้วก็มีหมากหลายๆ แล้วก็ในเวลาที่เฮามาเก็บหมากเผ็ดนะ นี่มีเผิ้งเด้ทุกคน อันนี้เขาเอิ้นว่าเผิ้งอิหยังก็บ่จัก แต่ว่ามันจะบ่ตอดเด้อ เดี๋ยวนี้นะ มีน้ำเผิ้งบ่ เบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งน้ำเผิ้งหน่อยหนึ่ง เอาอันไม้เขี่ยก่อน <laughs> ย้านมาตอด แต่ว่าโตนี้คือถ้าเฮาบ่ไปจับมันแท้ๆ มันก็บ่ตอด เผิ้งแม่นหยังบ่จัก บ่ฮู้ซื่อ มีน้ำได๋ทุกคน นี่มีน้ำ อุ้ย มีน้ำเผิ้ง เดี๋ยว แต่ว่าบ่กล้าเอา <laughs> เดี๋ยวสิเอิ้นอาข่าน้อยมาเก็บให้ แต่ว่าตอนนี้คือเฮาเก็บเผ็ดอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวสิเอิ้นอาข่าน้อยมาเก็บเผิ้งกินกัน นี่ หมากเผ็ดงามๆ นี่ แดงๆ ไว้ เดี๋ยวหลังจากเฮาเก็บผักแม่นหยังอันนั้นแล้ว แล้วก็จึงเอิ้นอาข่าน้อยมา แล้วก็มากินโตนี้ เพราะว่าเฮาบ่กล้านะทุกคน โอ้ หมากเผ็ดก็หลายๆ นี่เผิ้งอยู่หั่นทุกคน <laughs> คือเมื่อกี้เอิ้นอาข่าน้อยมาเบิ่งแล้ว แต่ว่าลาวว่าอันนี้คือเขากำลังมาอยู่ใหม่หั้นนะ ปล่อยให้มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยเอากินซี้นะ ก็เลยบ่ได้เอาเด้อ น้ำหวานกำลังชั่วๆ อยู่ แต่ว่ามันน้อย เฮาก็เลยเก็บหมากเผ็ดไปก่อน นี่ คือเฮาสิเก็บหมากเผ็ดอันนี้แล้วไปตำแจ่วกินกันเด้อ นี่ หมากเผ็ดงามๆ แดงๆ <laughs> แต่ว่าใกล้สิหมดแล้ว แต่ว่าเฮาก็ตากแห้งไว้เพื่อสิกินตอนยังบ่มีเนาะ นี่ อุ้ย จากเก็บหมากแข้นแล้ว เฮาก็มาต่อที่ผักกาดเนาะ ผักกาดที่เฮาหว่านไว้ แล้วก็มันกำลังเป็นกินแล้วทุกคน อันนี้คือหลกไป แล้วก็คืออันนี้บ่ตัดก็ได้ หรือว่าตัดก็ได้คือกันเด้อ เอาไปแกงกินแบบนี้เลย มื้อนี้คือเฮาสิหลกไปแกงกินกันเด้อทุกคน นี่สิหลกบ่อนมันถี่ๆ เนาะ ผักกาดงามๆ กำลังขึ้นใหม่ นี่ <laughs> ເພາະວ່າເຮົາປູກຫຼາຍຮອບເຕີບເນາະ. ຮອບທີໜຶ່ງກິນໄປໝົດແລ້ວ ໃກ້ຊິໝົດແລ້ວ ແລ້ວກໍຮອບນີ້ ນີ້ຂຶ້ນມາອີກແລ້ວ ແລ້ວກໍຍັງກຳລັງຫວ່ານໃໝ່ອີກເນາະ. ມີແຜນວ່າກຳລັງຫວ່ານໃໝ່ອີກ ເພື່ອຈະກິນແບບຕໍ່ໆໄປ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຂາດກັນສະບຽງອາຫານຂອງເຮົານັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີ ບໍ່ມີຍາມແບບວ່າໄດ້ອົດຜັກເລີຍ <laughs> ຄືມີຕະຫຼອດຫັ້ນນະ ແບບນີ້ເນາະ. ເຮົາເກັບໄປແກງກັນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຄືອອກກຳລັງອ່ອນໆ ໄປແກງຮ້ອນໆ ແລ້ວກໍກິນ. ວ້າວ ເປັນຕາແຊບເລີຍນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນໝາກເດືອຍ ໝາກເດືອຍຫວ້າເນາະ. ຄືເຮົາຈະເກັບອັນນີ້ແລ້ວກໍໄປໜຶ້ງກິນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ກຳລັງອ່ອນໆຢູ່ເລີຍ. ອັນນີ້ແຫຼະແຊບທີ່ສຸດເລີຍ. ນີ້ ຊິໄປໜຶ້ງຮ່ວມກັບໝາກຖົ່ວ ແລ້ວກະຜັກ. ຂຶ້ນໄປເອົາ. <laughs> ອັນແກ່ໂພດ.
ເອົາໂຕໄປພຸ້ນ ຂ້າງຫຼັງ.
ນີ້ ໂອ້ ເປັນໄວຊະເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຍາມເລີຍ. ອັນນີ້ແຫຼະ ໂຕນ້ອຍໆນີ້ແຊບ. ໄດ້ແລ້ວ. ຢາກກິນຕອນມັນສຸກໆຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນມັນສຸກຈັກເທື່ອ.
ຊິໃຫ້ມັນສຸກຈັ່ງໃດ ມີໂຕລິງນ້ອຍຈັ່ງນີ້ ຂຶ້ນຕະຫຼອດ. ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຂຶ້ນຕະຫຼອດຫວາ?
ມັນຫຼົ່ນໝົດນະ.
ບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍມັນສຸກ ເຈົ້າກິນໝົດກ່ອນລະ.
ບໍ່ກິນຫຼາຍກໍໄດ້.
ອັນນີ້ຄືໝາກເດື່ອຫວ້າເດີ ໂຕນີ້ ຖ້າວ່າຕາມພາສາລາວນີ້ ໝາກເດື່ອນີ້ຈະເປັນເມັດນ້ອຍ ແລະ ໂຕລູກນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍຈະບໍ່ຫວານເນາະ. ຂ້າງໃນຂອງມັນແບບວ່າຈະມີມະແລງວັນຫຍັງເຂົ້າໄປໄດ້ຫັ້ນນະ.
ຢາກເກັບໃບອັນນີ້ເດ້ ບໍ່ຮອດ.
ບໍ່ເກັບກໍໄດ້ລະ.
ເອົາແຕ່ອັນນີ້ໄປໜຶ້ງ ແລ້ວກໍຕຳແຈ່ວກິນເນາະ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຂອງປ່າ ແມ່ເຈົ້າ. ເຈົ້າສວນ ໄອ້ສວນ.
ສຸກລະ.
ເກືອນະ ພໍແລ້ວ.
ໃສ່ໄຂ່ໃສ່ນີ້.
ໃສ່ໄວ້ ໃສ່ໄວ້ ໃສ່ໄວ້. ນີ້
ນີ້ ຕອນນີ້ຄືອາຫານຂອງເຮົາກໍເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ອັນນີ້ຈະເປັນຕຳແຈ່ວມະກອກໃສ່ຜັກຫອມປ້ອມເດີ ຫອມແຮງ. ແລ້ວກໍອັນນີ້ຈະເປັນຂົ້ວ
ມະເຂືອພວງ
ມະເຂືອພວງໃສ່ໄຂ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍອັນນີ້ຈະເປັນແກງຜັກກາດ ເມື່ອກີ້ເຮົາໄປຫຼົກເອົາເນາະ. ແລ້ວກໍອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ?
ໝາກກູ້ ໝາກພະເຈົ້າຫ້າອົງ.
ອັນນີ້ຄືໝາກພະເຈົ້າຫ້າອົງ.
ໝາກແກ່ນມັນ
ແກ່ນມັນ ເອົາອອກແລ້ວເນາະ. ມັນໆ ອັນນີ້ແຊບ.
นี่ มานำกันสามคน กำลังกินข้าว <laughs> แล้วก็ยังมีอัน หนึ่ง หมากอิหยังก็ หมากเด หมากเดว่า
หมากเดื่อ
หมากเดื่อวะ หมากเดื่อว่ายังบ่แล้ว ยังบ่สุกเทื่อ แต่ว่าเฮาสิกินข้าวก่อน เพราะว่านี่
หิวข้าว
หิวข้าวแฮง รอไม่ไหว
เฮ็ดเวียกหนัก
กินแต่ส่ำนี้ บ่มีซี้นบ่มีปลา <laughs> แต่ก็แซ่บอยู่เนาะ โอเค กินข้าวนำกันเด้อ